สวัสดีค่ะวันนี้มาหมกปลากินกันนะคะ มีในหม้อนะตำหัวหอมกระเทียมแล้วก็ ตะไคร้ พริกรวมกันนะคะ แล้ว วันนี้จะหมกปลากินกันแบบอร่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ขั้นแรกเราปรุงก่อนนะคะ ใส่ผงนัวจ้ะ แล้วก็ใส่ผงนัวเสร็จแล้วก็จะใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ปลาร้าค่ะ วันนี้หมกแบบอร่อยนะคะ พริกแกงก็ไม่มีอะไรมากนะคะพริกแกงก็จะมี หอมแล้วก็ พริกตะไคร้แค่นั้นค่ะแล้วก็ปรุงก่อนนะคะ แล้วก็เอาปลาใส่ค่ะ ปลามาจากตลาดขีดละ15 บาท อยากกินค่ะวันนี้อยากกินแบบอ่อมครึ่งครึ่งอ่อมครึ่งหมกอะค่ะ มีปลาซิวด้วยนะปลาซิวตัวใหญ่ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ ไม่ต้องไปคนมันนะคะ คนให้แค่แบบอันนี้แล้วก็ปิดเนี่ยเห็นไหม น่ากินมาก ปิดฝาไว้สักพักแล้วก็ ไม่ต้องคนมันค่ะ ปลามันยังเป็นสวยๆอยู่เลยน่ากินมากค่ะเพื่อนๆอร่อยมากเลยลองไปทำดูกันนะคะหมกหม้อไม่ต้องไปเติมน้ำอะไรนะ เพราะน้ำผักมันจะออกมา กินกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะทำง่ายๆ อันนี้ก็จะสุกแล้วค่ะ ปลาที่มันมีก้างเราต้องบั้งทีๆก่อนนะคะเพื่อนๆ บั้งให้มันทีๆก่อน เนี่ย จะเสร็จแล้วนะคะจะพร้อมกินแล้วมีคนรอกินแล้ว ครึ่งอ่อมครึ่งหมกหมกหม้อนะคะเพื่อนๆได้มาจากตลาดดูตัวปลาสวยๆถ้าเราไปคนมันมันจะเละนะคะเอา ผักใส่แล้วก็ปิดฝา แล้วสักพักแล้วก็ตะล่อมมันขึ้นมาแล้วเอาผักลง ก็โอเคแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ขอบคุณมาก